ดูอะไรเอ่ยตึง สมน้ำหน้า <laughs> วิวเก็บเห็ดงามงาม
ใบไม้ก็สีสด
ใช่งามมาก แถมได้เห็ดก็เยอะ จ้าเห็ดดำ อ๋อเต็มหมดเลย
มีเห็ดแล้วตรงนี้
เหนื่อย โอ้เห็ดเต็มถุงหนักมาก ดูผลงานวันนี้ ไปตั้งแต่8 โมงเพิ่งกลับมาถึงบ้าน ทุ่มกว่า กลับมาถึงบ้านเกือบทุ่ม ความใหญ่ อันนี้เซฟ ส่วนอันนี้เห็ดดำ เห็ดดำเต็มไปหมด ส่วนอันนี้นี่ที่เขาขายในห้างแพงๆ